วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 รองศาสตราจารย์ ดร.นพคุณ ทองมวล ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน กล่าวต้อนรับพร้อมแนะนำ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาดา สุรางค์กุล รองผู้อำนวยการ และนายศาสตรา มูลวิไล หัวหน้างานวิทยบริการและเทคโนโลยีการศึกษา ได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรในโครงการการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านการใช้เทคโนโลยี AI สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ในกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านการใช้เทคโนโลยี AI ในการใช้งานเครื่องมือในการจัดทำ Virtual Library ห้องสมุดเสมือน เพื่อให้บรรณารักษ์และคณะครูจากสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 18 อำเภอ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในกิจกรรมนี้ ได้ปฏิบัติหน้าที่และดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ เป็นไปตามเกณฑ์ที่ทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดไว้